ตาย ยังใช้ได้ดีอยู่ อันนี้ก็ครบ มีผาหน้าไม้ ครกลังถึงทุกอย่างครบหมดแล้วใช่ไหม ขาดอะไรอีกเนี่ย อ้าว คุณผู้ชม อาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังยุ่งอยู่เลยล่ะ ดูสิเนี่ยเตรียมข้าวเตรียมของ อุปกรณ์กับเครื่องปรุงเต็มโต๊ะไปหมดเลย วันนี้จะจัดงานปาร์ตี้กับบรรดาเพื่อนๆ สไตล์ meet and greet อะไรทำนองนั้นล่ะ แต่แหมคุณผู้ชม เมนูต้องเยอะแยะไปหมดอย่างนี้ อุปกรณ์เต็มโต๊ะ เพื่อนบอกว่าจะมาช่วยทำกับข้าว นัดกันแต่เช้านะเนี่ย นี่ปาเข้าไปกี่โมงเนี่ย บ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังไม่มาเลยกำเวรจริงๆ แล้วฉันจะมีปัญญาทำไหมเนี่ย ถ้าเกิดฉันต้องทำคนเดียว โอ้โห ปาร์ตี้ฉันคงจะพังพินาศเละเทะแน่เลย อุ้ยเสียงกริ่งดัง สงสัยจะมาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณเคน คุณผู้ชมนี่คุณเคน เพื่อนที่บอกว่าจะมาช่วยทำอาหารของเราวันนี้ไง โอ้นี่คุณเคน ฉันละกลุ้มใจจริงๆเลย
ครับ
กับข้าวกับปลาเยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลย ฉันจะทำทันเหรอเนี่ย
ทันแน่นอนครับอาจารย์ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าวันนี้ผมได้นำเชฟมาช่วยเตรียมอาหารสำหรับปาร์ตี้เย็นนี้ครับ
เหรอ เชฟ <laughs> ถึงขั้นพาเชฟมาเชียวเหรอ อยากเห็นหน้าตาเชฟของคุณจังเลยคุณเคน หล่อเหลาขนาดไหนล่ะ
นี่ยังไงครับโปรเชฟครับเป็นเชฟมืออาชีพครับ
คุณเคน คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่มันก็อีแค่เครื่องปั่นธรรมดาธรรมดา คุณอย่ามาอำฉันไส้ยากเลย แล้วเนี่ยดูสิบัญชีฉันยาวเป็นหางว่าวอย่างเงี้ย จะมีปัญญาทำอะไรได้กับอีเครื่องเนี้ย โอ๊ย
ไม่อำหรอกครับอาจารย์ไม่ได้โม้ด้วยครับเพราะว่าเครื่องโปรเชฟสามารถทำอาหารหลากหลายชนิดอร่อยง่ายๆเพียงปลายนิ้วครับ
ฮะ อร่อยง่ายๆ เพียงปลายนิ้ว
เครื่องปรุงอาหารอัตโนมัติเพื่อสุขภาพโปรเชฟอร่อยง่ายๆเพียงปลายนิ้วด้วยคุณสมบัติพิเศษของตัวเครื่องสามารถต้มปั่นตุ๋นบดพร้อมปรุงอาหารชนิดต่างๆได้หลากหลายทั้งแบบร้อนและแบบเย็นอาทิเช่นโจ๊กซุปตุ๋นยาจีน ซุปธัญพืชทั้งแบบข้นและแบบเหลวรวมทั้งน้ำสมุนไพรน้ำผักผลไม้สมูทตี้และไอศครีมชนิดต่างๆที่มีประโยชน์และอุดมไปด้วยคุณค่าของสารอาหารทางโภชนาการจึงเป็นนวัตกรรมใหม่ของการปรุงอาหารอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว
คุณสมบัติเพียบพร้อมสักขนาดนี้มันมีด้วยเหรออีกเครื่องแบบนี้บนโลกใบนี้ฉันไม่เชื่อคุณหรอกคุณเคน <laughs> นี่คุณเคนฉันน่ะเป็นคนทำกับข้าวเป็นนะและฉันก็รู้ด้วยนะอะไรยากอะไรง่ายและกับเวลาที่มันเหลืออยู่ไม่กี่นาทีแค่เนี้ยมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
เป็นไปได้แน่นอนครับถ้าอาจารย์ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ก่อนการใช้งานทุกครั้งต้องประกอบอุปกรณ์หลักดังนี้ให้สวมยางกันความร้อนนะครับให้สวมลงบริเวณขอบแท่นนำความร้อนโดยหันด้านขอบของยางนะครับหันขึ้นแล้วก็สวมด้านข้างของแท่นนำความร้อนครับให้แนบสนิทแล้วนำมาสวมใต้โถนะครับ โดยหันขั้วของสวิตช์ อยู่เฉียงกับตำแหน่งของด้ามจับโถ นะครับตามตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนำแท่งคนส่วนผสม มาสวมลงใต้แท่นนำความร้อนนะครับในล็อกตำแหน่งของใต้แท่นนำความร้อนเสร็จแล้วผลักตามเข็มนาฬิกา เพื่อล็อกกับตัวเครื่อง ให้ขั้วของกระแสไฟ ของแท่นนำความร้อนกับขั้วของกระแสไฟด้านของโถปั่น ตรงกัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ในกรณีที่จะถอดล้าง ก็ให้คว่ำโถลงนะครับ โดยหันด้านมือจับอยู่ด้านหน้า แล้วนำมือซ้ายจับด้ามของโถ และนำแท่งคนส่วนผสมสวมลงใต้แท่นนำความร้อนในตำแหน่งเดียวกัน แล้วผลักไปทางซ้ายมือทวนเข็มนาฬิกา แล้วถอดออก วิธีการทำซุปข้าวโพดไก่แฮม ใส่ข้าวโพดหวานหอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง เนื้อไก่ เนยสดชนิดเค็ม ใบกะวาน กระเทียม และน้ำซุปไก่ลงในเครื่องปรุงอาหารอัตโนมัติเพื่อสุขภาพโปรเชฟปิดฝานะครับให้เขี้ยวของฝานะครับตะแคงลงช่องสี่เหลี่ยมของโถนะครับแล้วมือกดฝาไว้แล้วก็กดตัวล็อกนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่อง กดปุ่มที่ 4 เพื่อเปิดหน้าจอ กดปุ่มที่ 1 เพื่อเลือกเมนูซุปโดยกด 3 ครั้งจะไปโชว์รายการเมนูซุป กดสตาร์ทให้เครื่องทำงานจนส่วนผสมได้ที่ ให้เปิดจุกฝาครอบตรงกลางด้านบนโถเติมนมสด UHT รสจืดและวิปปิ้งครีมปรุงรสด้วยเกลือป่นพริกไทยป่น หลังจากนั้นกดปุ่มปั่นเป็นช่วงนะครับที่ปุ่มที่5นะครับเพื่อปั่นส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ยกลงเทใส่ภาชนะ แต่งโรยด้วยเม็ดข้าวโพดสุก พาสเล่และขนมปังรับประทานขณะร้อนๆ ซุปต้มยำรวมมิตรทะเล วิธีการทำใส่มันฝรั่งรากผักชี พริกขี้หนูแดง ใบมะกรูดตะไคร้ น้ำพริกเผา ข่า และน้ำลงในเครื่องปรุงอาหารอัตโนมัติเพื่อสุขภาพโปรเชฟปิดฝานะครับให้เขี้ยวของฝานะครับตะแคงลงช่องสี่เหลี่ยมของโถนะครับแล้วมือกดฝาไว้แล้วก็กดตัวล็อกนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องกดปุ่มที่4เพื่อเปิดหน้าจอแล้วกดปุ่มที่1เพื่อเลือกเมนูซุปรายการเมนูที่4หลังจากนั้นกดปุ่มสตาร์ทเพื่อให้เครื่องทำงาน พอส่วนผสมเดือดได้ที่เรียบร้อยเปิดจุกฝาครอบตรงกลางด้านบนโถเติมนมข้นจืดปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง หลังจากหมดโปรแกรมจึงยกลงเทใส่ภาชนะเติมอาหารทะเลทุกชนิดที่ต้องการเติมเห็ดฟางหยอดหน้าด้วยวิปปิ้งครีมโรยหน้าด้วยผักชีรับประทานขณะร้อนๆคู่กับขนมปังกระเทียม สูตรซุปรากบัวงาขาวนะครับเราก็ใส่รากบัวนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับลงไปนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยงาขาวนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยข้าวหอมมะลินะครับ ตามด้วยแปะก๊วยนะครับ ก้อนปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีครับ เสร็จแล้วใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ 1.2 ลิตรนะครับ ปิดฝานะครับให้เขี้ยวของฝานะครับตะแคงลงช่องสี่เหลี่ยมของโถนะครับแล้วมือกดฝาไว้แล้วก็กดตัวล็อกนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่อง กดปุ่มที่4เพื่อเปิดหน้าจอกดปุ่มที่1เพื่อเลือกรายการเมนูนะครับไปยังรายการที่4นะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับเครื่องก็จะทำการต้มให้โดยอัตโนมัติโดยมีสัญลักษณ์รูปชามแล้วก็มีควันขึ้นใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีครับ หลังจากนั้นเครื่องจะมีสัญญาณเตือนว่าจะปั่นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อปั่นส่วนผสมนะครับให้ละเอียด เนียนนะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะปั่นส่วนผสมนะครับซุปรากบัวงาขาวให้เนียนยิ่งขึ้นได้นะครับในกรณีต้องการเนียนมากยิ่งขึ้นสามารถกดปุ่มที่5เพื่อปั่นเป็นช่วงได้ครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับนำภาชนะถ้วยแก้วนะครับเปิดจากก๊อกได้เลยครับนะครับน่าทานมากเลยครับ ครับอันนี้คือสูตรตุ๋นยาจีนนะครับก่อนอื่นเราก็นำส่วนผสมใส่ลงไปนะครับก็คือ เครื่องยาจีนนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำสะอาดนะครับประมาณ 1.2 ลิตรนะครับ ปิดฝานะครับให้เขี้ยวของฝานะครับตะแคงลงช่องสี่เหลี่ยมของโถนะครับแล้วมือกดฝาไว้แล้วก็กดตัวล็อกนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องนะครับแล้วก็กดปุ่มที่4เพื่อเปิดหน้าจอ นะครับหลังจากนั้นนะครับกดปุ่มที่1เพื่อเลือกเมนูไปยังรายการที่5คือรายการสมุนไพร หลังจากนั้นกดปุ่มที่1อีกครั้งเพื่อตั้งเวลาไปที่40 นาที ในกรณีคุณผู้ชมต้องการน้ำสมุนไพรนะครับหรือตุ๋นยาจีนเนี่ยเข้มข้นก็ตั้งเวลาไปที่60 นาทีได้แต่เราใช้แค่40 นาทีพอแล้วกดสตาร์ทเครื่องก็จะทำการ ปั่นสมุนไพรให้ละเอียด ครับหลังจากนั้นนะครับเครื่องทำการปั่นสมุนไพรละเอียดแล้วเนี่ยเครื่องก็จะทำการต้มให้โดยอัตโนมัติโดยมีสัญลักษณ์รูปชามแล้วก็มีควันขึ้นหมายถึงเครื่องกำลังต้มให้โดยอัตโนมัติ พอเครื่องรันเวลานะครับจนถึงประมาณ20 นาทีนะครับเราก็จะเปิดจุกบนฝาโถนะครับนำส่วนผสมนะครับใส่ลงไปนะครับก็คือกระดูกซี่โครงหมูนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยเห็ดหอมนะครับ ซุปก้อนนะครับ1ก้อนครับ เหล้าจีนนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ปิดจุกบนฝานะครับ รอจนเครื่องรันโปรแกรมจนจบ เห็นไหมครับซุปตุ๋นยาจีนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณพี่ก็เปิดฝาได้เลยนะครับแล้วก็ตักซุปตุ๋นยาจีนใส่ถ้วยภาชนะเสิร์ฟได้ทันทีครับ ครับนี่ครับท่านอาจารย์ครับ
โอ้ยคุณเคน ไม่น่าเชื่อเลยนะดูสิซุปรวมมิตรทะเลหน้าตาดีดีเหมือนโรงแรม5 ดาวเลยซุปข้าวโพดซุปรากบัว มันเยี่ยมจริงๆเลย
แค่นั้นยังไม่พอครับนี่ครับอาจารย์ครับซุปตุ๋นยาจีนครับ
ซุปตุ๋นยาจีนเหรอ
ครับผม
อุ๊ยตาย ขอชิมหน่อยซิ อุ้ยตายคุณเคนขอประทานโทษ สดดังไปนิดหนึ่งนะนี่คุณเคน โปรเชฟของคุณเคนเนี่ย
ครับ
มันเยี่ยมจริงๆเลยนะทำอะไรได้สารพัด Amazing มากคุณรู้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยตุ๋นยาจีนเนี่ยโอ้โหฉันต้องยืนคอย3 ชั่วโมง8 ชั่วโมงชนะคุณเอ๊ะ ว่าแต่ว่า โปรเชฟเนี่ย มันทำได้แต่อีพวกอะไรเหลวๆเละๆน้ำๆอย่างนี้แค่นี้หรอ
ไม่ใช่แค่นั้นครับยังทำโจ๊กได้อีกด้วยครับ
โจ๊ก